สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง 5 ช่องทางนะคะ วันนี้เราเอาให้จุกไปเลยนะคะ มาค่ะ SpS Channel นะคะ กับเกมฮิตติดเกม stream Call of duty mobile ค่ะ ช่องหลักนะคะที่ พูดคุยกันแล้วก็ได้ดูเกมด้วยนะคะ ก็คือ YouTube Channel แล้วก็ Twitch นะคะ แต่แล้วก็อีก 3 ช่องนะ Facebook Fanpage Facebook Profile นะคะ แล้วก็ TikTok นะตรงนี้นะคะ เราจะเจอกันแค่ช่วงแรกๆก่อนที่จะเข้าเกมเท่านั้นนะคะ <laughs> อาจจะ มาไวไปไวประมาณนั้นนะคะทักทายทุกคนทุกช่องทางด้วยนะคะ ก็มาคุยกันก่อน เดี๋ยว <laughs> พี่ไทยทักเมื่อกี้ท่าแต่ต่างคา น้อง ตายแล้วพี่ลืมชื่อ ซอยแด น้องพงหรือน้องออฟนะครับ สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับน้อง น้องเก่ง เอ้ย น้องก้อง ขอจองล่วงหน้า จะไปเข้าห้องน้ำก่อนอุ้ย <laughs> เป็นจังสันละบัดนี้ <laughs> กลัวจองไม่ทันใช่ไหม เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเข้ามา stream นะคะตั้งค่า stream ก็ มีคนบอกว่าอยากเล่นด้วยเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็เลยเขาถามชื่อก็เลยบอกชื่อเข้าไปนะ แล้วก็ ย้ำด้วยลงท้ายนะว่ามาให้ทันนะ แล้วเจ้าพงพูดอะไรต่อเมื่อวานตอน5 ทุ่ม ผมเปิดได้ปืน สับปะรดได้ในการกด1 CP หัวใจผมจะวายมากเมื่อเพิ่นใดของที่เพิ่นอยากได้ปืนสับปะรดเอามาป่าให้พี่กินด้วยเด้อปืนสับปะรดอ่ะ <laughs> มันกินได้บ่อ่ะ ทักทายฝั่ง TikTok ด้วยนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะ ถึงจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเนาะแล้วก็ Facebook Profile นะคะ รวมไปถึง Facebook Fanpage นะคะ เอาให้จุกไปเลยนะคะ เจอกัน 5 ช่องทางตอนนี้ <laughs> เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ ให้เจ๊กินแกนบักนัดนี่ <laughs> ตัวเองกินเนื้อนี่ ช่างแสนดีเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวขออนุญาต แชร์นะคะ ไปที่แชร์ลิงก์ดู stream นะคะ YouTube กับทวิตนะ ให้ไปที่Facebook สักครู่นะคะ ตอนนี้ 18:23 น.แล้ว มาให้ทันจองคิวให้ไว เจ้าพงจะจองคิวไหมหรือว่า ทักทายให้เฉย เจ้ากล้องจองแล้วนะคะก่อนเข้าห้องน้ำ <laughs> อย่างบ่ได้เล่นหลาย เสียงเป็นไงมั่ง ฝั่ง ของ ช่อง Facebook เพิ่มเสียงนิด น่าจะเป็นดังใดแบบนี้ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะโดเนทนะคะให้กับ SpS Channel นะคะมาเลยค่ะ3ช่องทางนะคะ ลิงก์ส่งดาวนะถ้าเป็น Facebook นะคะโชว์ให้แล้วถ้าไม่สะดวก Facebook นะคะก็ไปที่ True Money 0953717651 นะคะแปะให้แล้วและอินเตอร์หน่อยนะคะเงินสกุลต่างชาตินะคะ กับบัญชี Player นะคะ P1033624250 ค่ะ แชร์ที่เพจได้แล้วนะคะเดี๋ยว เราจะแชร์ไปที่โปรไฟล์ Facebook โปรไฟล์นะคะ แอบมาดูตัวเองสิ ตัวเองอยู่ตรงนี้นี่เอง หันข้างให้อะกลับไปที่ YouTube นะคะ ตอนนี้ 18:26 น.นะคะเหลือ4นาทีเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าเกมแล้วนะคะเพราะเวลาเราเข้าเกมก็ 6:30 ถึง 2:30 นะคะระยะเวลาเล่น2ชั่วโมง ดูซิว่าใครรายงานตัวแล้วบ้าง ก็พงว่าอะไรนะ ที่ผมอยากได้จริงๆคือตัวละคร <laughs> ถ้าโชคดีก็คงจะได้สิ่งที่สมใจหวังมั้งใช่ไหม เติมแล้วยังต้องไปสุ่มอีกโอ้ยเสียดายเงินแทนเด้ แต่ก็ละเนาะความสุขของคนไม่เหมือนกันนะเนาะบางคนก็อาจจะแบบ มีเงินเหลือที่จะเติมเกมใช่ไหม ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะคะสู้ๆเดินน้ำคง <laughs> ให้ได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้นะ ใครที่ดู ที่ Facebook ทั้งโปรไฟล์แล้วก็แฟนเพจนะคะสามารถคลิกลิงก์เข้ามาดู stream แบบเต็มๆเล่นเกมให้ดูเนี่ย ได้ที่ลิงก์เลยนะคะเพราะว่าปูแชร์ไปแล้วนะ ส่วน TikTok ก็ไม่มีลิงก์ให้คลิกนะคะก็คงจะ ล่ำลากันนะคะ ก่อนที่ครูเข้าเกมนั่นแหละ 6:30 นะตอนนี้เหลือ2นาทีนะคะ 6:28 น.แล้วนะ ยังไม่มีใครมารายงานตัวเลย ไอ้คนที่จองอ่ะเข้าห้องน้ำคนหนึ่ง รอดูเจ้แบก ใครอ่ะ วันนี้เราไม่เล่นใช่ไหม อยู่โอทำงานใช่ไหม เจ้า อะไรนะ อ๋ออันนี้ เจ้ามาร์คเชิญแล้วนะคะ เจ้ามาร์คเชิญแล้วเดี๋ยวข่อยสิเอิ้น เล่าเขาห้อง แล้วฉันทำไมไม่เห็นชื่อเธอเจ้ามาร์ค เปลี่ยนเป็นโหมด stream ติสิเอิ้นเพื่อนไหม นี่เธอเอาหัวมาให้ฉันหัวห้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ย เธอเอาหัวห้องมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ให้
เอามาเขาจะได้ control คน แล้วใครจะเล่นอะไรยังไงบ้าง วันนี้เธอ stream เหรอ
เปล่า
เดี๋ยวนะใครเข้ามาแล้วนะคะ แล้วฉันทำไมไม่เห็นชื่อเธอล่ะ คือมาร์ค ปิดชื่อ stream เตะ เดี๋ยวนะ
ปิดชื่อไปมั้ง
ปิดชื่อไม่แสดงอะไรเลยเหรอ เอาละค่ะทีนี้ได้เวลาเข้าเกมนะคะ 6:30 แล้วนะคะก็จะร่ำลาเพื่อนๆนะคะ Facebook Fanpage Facebook Profile แล้วก็ TikTok นะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า ทางนี้นะคะเราก็จะปิดกล้อง